วิธีการรักษาสิทธิ์สำหรับนักธุรกิจที่มีตำแหน่งด o และซ e o ในทุกๆเดือนจะต้องทำการรักษาสิทธิ์เพื่อให้ได้รับแคชแบ็กจากทีมขายโดยการรักษาสิทธิ์นั้นจะมีระยะเวลา30วันนับจากวันที่ซื้อเมื่อครบ30วันแล้วจะต้องทำการซื้อสินค้าใหม่เพื่อทำการรักษาสิทธิ์อีกครั้งและการรักษาสิทธิ์จะต้องซื้อสินค้าอย่างน้อย2ชิ้นขึ้นไปและเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกสินค้าให้ถูกต้องกันเลยค่ะเมื่อผู้ใช้งานอยู่ที่หน้าแรกให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่างแล้วคลิกที่ปุ่มโปรรักษาสิทธิ์หรือ Cashback Application จะแสดงสินค้ารักษาสิทธิ์ทั้งหมดจากนั้นทำการเลือกสินค้าได้เลยค่ะหรืออีกวิธีให้ผู้ใช้งานกรอกคำว่าโปรรักษาสิทธิ์ในช่องค้นหาแล้วเลือกสินค้าที่ต้องการ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วให้ตรวจสอบสถานะที่เมนูบัญชีอีกครั้งแล้วแอปพลิเคชันก็จะแสดงวันคงเหลือให้นั่นเองค่ะสำหรับผู้ใช้งานท่านใดไม่ได้ทำการรักษาสิทธิ์ c a s ส b a c k จะถูกวิ่งข้างไปหาคนด้านบนที่ทำการรักษาสิทธิ์อย่าลืมรักษาสิทธิ์กันด้วยนะคะถ้าหากผู้ใช้งานมีข้อสงสยัยหรือติดปัญหาส่วนอื่นเพิ่มเติมสามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ